ข่อยบ่กินข้าว ข่อยลดความอ้วน ก้อยปลาซิว
โอ้ย ของเจ้า สิลดไปจักน้ำเนาะ <laughs> ว่าเนี่ย
โอ้ย สวัสดีจ้ะพี่น้อง ข่อยกินลาบหมู ข่อยกินลาบหมู ข่อยสิกินห่อเมี่ยงลาบหมู หม่ำเหลือมื้อเช้านี้กับทอดปลา แม่โซนก้อยปลาซิวเด้อค่ะเด้อ เรียก อันนี้ถ้วยของแม่ประพร ของแซ่บแล้วว่า เห็นแม่โซนบ่ มากินนำตุข่อย ข่อยสิห่อ
อันนี้อันหยังก่อน
อันนี้ตัวเผ็ดของประพร อันนี้ตัวของเจ้าอ่ะ จำนี่จะเห็นบ่ ยับ อัน ตากเข้ามา เออ ข่อยสิห่อเลยจ้ะ
มาลุงการ กินก้อยปลาซิว
พูดอะ ข่อยห่อ
มาผักสลัด
กาดแก้วกรอบ ผักกาดกรอบ ผักกาดกรอบออมสินลุงเหงือฝากมาให้
แซ่บบ่ล่ะแม่
ยายพร
เอาหยัง
เอาพริกหน่วยมาให้ข่อยแหน่จักสองหน่วย พริกแดง ข่อยบ่เผ็ด
ค่อยดีแล้วนะ
ไหน ความเนี่ย
ค่ะ
หน้าแม่เจ้า
กินแล้ว
ห่อบักพริก
ห่อโลด
ข่อยบ่เผ็ดเนาะ ยายละตีลาบอ้ายข่อยบ่เผ็ด
ถ้วยของเฮาเผ็ดอยู่เด้ ยังอยู่
อีหยัง
ก้อยอะ
โอ้ ข่อยบ่ได้กินเนาะ
เด้
ข่อยระงับ ข่อยกินยาอยู่
อ๋อ
บักพริกหน่วยข่อย ขึ้นดังหินโลด กับลาบหมู
บ่ทันได้หยำกะเพรา
ลาบหมูข่อยก็ขมอยู่แม่ เพราะว่ามันมีไส้อ่อน <laughs> เออ ห่อโลด ลดความอ้วนเด้อนี่
กินลาบหมู
บาดใดก็ลด
หอมอ่อน
บาดใดก็รัก อัดแต่ความอ้วน ลดแต่ความอ้วน เอ้ย อ้วนขึ้นบ่ได้
ห่อบักพริก ห่อบักพริกใส่ลาบหมู ข่อยบ่กินแล้วก้อยปลาซิว ข่อยกินยาถ่ายไป
กินก็จักกินก็มันสิหมด มันคำใหญ่
กินข้าวแซ่บจ้ะ ก้อยปลาซิวนี่ของมักเพิ่นคือกัน พริกหน่วยฮ้องไป ลาบหมูถ้วยหนึ่งกินผู้เดียว เฮ็ดไว้บ่เผ็ดเนาะ ยายราตรีเฮ็ดไว้ บัดนี้เหลือใส่ตู้เย็นไว้ ค่อยเอาออกมาอุ่น เขาบ่ได้เอิ้นกินข้อยหรอก เขาเอิ้นปุ่มยัด เฮ้ย พริกขึ้นดัง
บ่ลงท้องมันจั่งขึ้นไปดับ
เฮ้ย มันบ่อืดบ่ลงเนาะ มันขึ้นดัง ว่าแต่ข่อยเจ้าของสิสมัครเด้อ ห่อพริก
หักเนาะเนี่ยมันยังบ่เผ็ด
บ่แล้วพริกอ่อนก็กินพริกเผ็ดเนาะ ยำถึงพริกไปแล้วก็หินขึ้นดังไปนั่น
หินมาฮอดหู
หินให้เจ้าเจอ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ
เพราะว่าบักพริกอยู่ในก้อยปลาซิวมันบ่แม่น หอมบักพริกน้อย ออกจากปาก
หอมจากปากแล้วกัดแตกปุ๊ไว้ให้ไปพุ่นเถอะ